ส่วนของ ตัวสุ่ม skin ปืนแล้วก็ Diamond Royale นะครับผมเนาะในส่วนชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ airboard นะครับผมเนาะจะเป็นในส่วนของ airboard ตัวนี้เลย แล้วก็รองลงมานะครับ เอาละครับผมก่อนอื่นต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีชาวหน้าไฟที่เคารพรักท่านด้วยนะครับผมช่อง 1998 ZA เยเจมาดาฟักเกอร์กับวินเนคคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันที่กิจกรรมเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะครับรวมไปถึงนะครับในส่วนของกิจกรรมของสายฟรีแล้วก็สายเติมนั่นเองนะครับผมเนาะใครที่อยากรู้นะครับในส่วนของข้อมูลข่าวสารแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด Subscribe ไว้พี่ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับผมเนาะมาเพื่อการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสายฟรีกันก่อนเลยนะครับเนาะสำหรับสายฟรีในวันนี้นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมที่เข้ามาใหม่ล่าสุดเลยสำหรับกิจกรรมรวมกิจกรรมใส่ชุดสนุกเต็ม max นั่นเองนะครับผมเนาะในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะมาสรุปให้ฟังกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับที่เราจะได้ฟรีนะครับและต้องทำยังไงนั่นเองนะครับเนาะในส่วนของตัวแรกเลยนะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรม ล็อกอินขั้นสุดสนุกเต็ม max นะครับในส่วนนี้นะครับหลังจากที่เราอัปเดตไปแล้วนะครับในวันที่ 28 นะครับกันยายนไปถึงวันที่ 3 ตุลาคมนะครับรับไปเลยในส่วนแรกก็จะเป็นในส่วนของรูปแบนเนอร์หรือว่ารูปโปรไฟล์นั่นเองนะครับแล้วก็รูปพื้นหลังนะครับรวมไปถึงนะครับในส่วนของ skin ร่มชูชีพตัวนี้เลยนะครับรับกันแบบฟรีๆยกเซิร์ฟนะครับเนาะลองลงมานะครับสำหรับวันที่ 30 กันยายนนะครับไปจนถึงวันที่ 10 ตุลาคมนะครับก็จะมีในส่วนของกิจกรรมล่ารางวัลหน้ากิจกรรมสุดพิเศษกับ Free Fire Max นะครับผมในส่วนนี้มีของรางวัลอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูตั้งแต่ชิ้นเล็กกันก่อนเลยนะครับเนาะในส่วนแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของบัตรสร้างห้องนะครับผมในส่วนนี้บัตรสร้างห้องตัวนี้นะครับจะแตกต่างจากตัวอื่นนะครับมีความพิเศษคือสามารถจัดวางในส่วนของไม่ว่าจะเป็นกล่องตู้คอนเทนเนอร์นะครับเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นสามารถจัดเรียงได้นั่นเองนะครับอย่างน้องๆเคยได้ดูในส่วนของรีวิวหลายๆคลิปมาแล้วนั่นเองนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของ ตัวสุ่ม skin ปืนแล้วก็ Diamond Royale นะครับผมเนาะในส่วนชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของ airboard นะครับผมเนาะจะเป็นในส่วนของ airboard ตัวนี้เลยแล้วก็รองลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของแฟชั่นปืน M4A1 นะครับสีทองดำกระบอกนี้เลยนะครับแล้วมาคู่กับคู่หูเพนกวินนะครับเป็น skin สัตว์เลี้ยงนะครับที่เราได้รับกันแบบฟรีๆในส่วนของหน้า ล่ารางวัลในหน้ากิจกรรมของ Free Fire นั่นเองนะครับเนาะในส่วนนี้ก็จะเข้าในส่วนของวันที่ 30 ไปจนถึงวันที่ 10 นะครับในส่วนรางวัลต่อไปนะครับผมก็จะมาในส่วนของวันที่ 30 เหมือนกันจนไปถึงวันที่ 10 เหมือนกันนะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นในส่วนของรับรางวัลจากการลงทะเบียนล่วงหน้าเนาะในส่วนนี้นะครับของรางวัลเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปพูดถึงตอนท้ายละกันว่าทำยังไงนะครับผมแต่พี่ก็เคยสอนแล้วแหละเดี๋ยวเราไปพูดสรุปให้อีกทีตอนท้ายละกันนะครับผมเนาะในส่วนต่อไปนะครับสำหรับ 8 ตุลาคมนะครับไปจนถึงวันที่ 12 นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรม ตอนลุยโหมด 4 vs 4 นะครับผมในแผนที่ใหม่นั่นเองนะครับก็จะรับในส่วนของบัตรสร้างห้องนะครับรวมไปถึงในส่วนของ skin ice wall ใหม่ที่เข้ามานะครับผมในส่วนของวันที่ 8 นั่นเองนะครับผมเนาะในส่วนต่อไปนะครับกิจกรรมสุดท้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรม 9 ตุลาเข้าปุ๊บรับปั๊บนะครับวันเดียวเท่านั้นนะครับรับไปเลยในส่วนของบัตร Evolution นะครับน่าจะ 3 ใบนะครับตามกิจกรรมนั่นเองนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราจะไปสรุปในส่วนของกิจกรรมรับรางวัลจากการลงทะเบียนล่วงหน้ากันดีกว่านะครับในส่วนของตัวนี้นั่นเองนะครับผมเนาะก็ให้น้องๆมาดูในส่วนของหน้ากิจกรรมได้เลยนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะอยู่ในส่วนของทางด้านจดหมายก็มีนะครับผมเนาะอันนี้พี่ก็ลงทะเบียนล่วงหน้าไปแล้วนะครับผมเมื่อคนลงทะเบียนล่วงหน้าไปแล้วนะครับนี่เห็นไหมเข้าชุมชนแม็กนะครับผมเพื่อรับของรางวัลนะครับถ้าครบ1ล้านคนเนี่ยรับไปเลยหมดหน้ากระดานนี้เลยนะครับแต่ตอนนี้อยู่ที่ยอด 810,000 อ่ะทุย800,000นะครับ1,513 คนนะครับของรางวัลก็จะได้รับอยู่ประมาณ4 ชิ้นอยู่นะครับเป็นกางเกงโกโรยาน skin ใบหน้านะครับรวมไปถึง airboard นะครับเมื่อครบในส่วนของ1ล้านคนนะครับจะได้รับในส่วนของทรงผม Golden Cyber ของผู้หญิงด้วยนะครับผมอันนี้ก็เป็นรางวัลส่วนหนึ่งในส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมชวนเพื่อนนะครับชวนเพื่อนเพื่อรับรางวัลนะครับเมื่อเรากดชวนเนี่ยสามารถกดชวนเลยได้เลยนะครับคัดลอกลิงก์ก็ได้หรือว่าจะแชร์ผ่าน Facebook ให้เพื่อนช่วยกดนะครับผมเนาะ1คน2คน3คน4คน5คนนะครับของรางวัลตามนี้เลยอย่างที่พี่ได้เปิดให้ดูนะครับสำหรับของรางวัลหน้ากิจกรรมแม็กนั่นเองนะครับเนาะในส่วนต่อไปนะครับผมก็เป็นรางวัลสุดพิเศษอันนี้ก็คือจะยากหน่อยก็คือจะติด top 10 เท่านั้นนะครับที่จะสามารถนะครับรับได้ก็คือชวนนะครับผมให้ผู้เล่นนะครับผมก็คือ100อันดับผู้เล่นสายชวนก็คือเราต้องชวนให้มากที่สุดนะครับถึงจะได้รับนั่นเองนะครับผมเนาะก็ชวนปั๊บได้รับเลยก็จะเป็นลิงก์ตัวเดียวกันนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นสิทธิ์อันดับนะครับที่จะสามารถได้รับนั่นเองนะครับผมเนาะอันนี้ก็จะค่อนข้างยากสักนิดหนึ่งนะครับผมเนาะโอเคในส่วนของกิจกรรม Free Fire Max เนี่ยมันก็จะเข้ามานะครับในส่วนของวันที่ 28 นั่นเองนะครับจะถึงสามารถเข้าไปเปิดเล่นได้นะครับผมเนาะในส่วนของวันนี้ก็คือวันที่ 26 แล้วนะครับก็ขาดเวลาอีกประมาณ 2 วันเท่านั้นก็จะสามารถเล่นได้นะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดลงทะเบียนนะครับก็อย่าลืมมาลงทะเบียนกันด้วยนะครับมันจะผูกนะครับทั้ง Free Fire ธรรมดาแล้วก็ Free Fire Max เข้าด้วยกันนะครับของที่มีในส่วนของ Free Fire ธรรมดาใน Free Fire Max นะครับเราก็จะมีด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ skin ปืน skin อาวุธนะครับตัวละครนะครับเสื้อผ้าแฟชั่นนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับแต่ในส่วนของ Free Fire Max นะครับก็จะเพิ่มในส่วนของแอนิเมชันนะครับเอฟเฟกต์นะครับสมจริงสมจังมากขึ้นนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคจบไปนะครับสำหรับกิจกรรมของสายฟรีนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของกิจกรรมสายเติมกันบ้างนะครับเนาะสำหรับเมื่อวานนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมตัวนี้เลยสุดยอดไปเลยคุณได้รับโบนัสฟรีเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะได้รับโบนัสเท่าไหร่นะครับคลิกไปครับทุกคนเฮ้ย 100% ครับทุกคนเย็ดแค่บวก 100% โคตรคุ้มนะครับผมบอกเลยเติม100เพชรได้อีก100เพชรนะครับผมของพี่คือเติมเท่าไหร่คูณ100ไปเลยนะครับผมไม่รู้ว่าแบบมีใครโชคดีเท่าพี่หรือเปล่านะครับอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมนี่เห็นไหมถ้าเติมแบบแพงๆที่สุด1,873 บาทเนี่ยจะได้รับ 5,600 เพชรนะครับบวกอีก 5,600 เพชรค่อนข้างที่จะคุ้มเลยนะครับบวกสูงสุดถึง 100% เลยนะครับน้องๆได้กี่เปอร์เซ็นต์อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับผมเนาะ ในส่วนต่อไปนะครับสำหรับ MP40 นะครับผมหรือว่า EVO MP40 ครอบบ้ากลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมใครที่ยังไม่ได้นะครับแล้วก็อยากจะได้นะครับก็อย่าลืมมาจัดกันเลยนะครับผมเพียงแค่เลือก2อย่างที่ไม่ต้องการออกไปเพียงเท่านั้นนะครับหลังจากนั้นนะครับทุกคนก็กดยืนยันนะครับครั้งแรกจะอยู่ที่9เพชรเท่านั้นนะครับผมสำหรับกิจกรรม MP40 c o p b a นะครับผมเขาบอกว่า skin ปืนเนี่ยค่อนข้างที่จะออกง่ายนะครับผมเนาะเห็นไหมของรางวัลค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับใครอยากได้ก็อย่าลืมมาจัดกันนะครับสำหรับ MP40 c o p b a นั่นเองนะครับผมเนาะในส่วนต่อไปนะครับสำหรับร้านค้าซูเปอร์แฟนตาซีนะครับหรือว่าร้านค้าโมโคกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเนาะก็เหมือนเดิมนะครับเลือกรางวัลที่ต้องการได้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับคลิกให้หมดนะครับทุกคนอยากได้ในส่วนของรางวัลชิ้นไหนนะครับติ๊กไปนะครับผมนี่ติ๊ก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 ไปให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นก็กดถัดไปนะครับแบบพิเศษบวกโบนัสนะครับ19นะครับดูซิว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับผมนี่ ได้มาถึง2ชิ้นนะครับผมนี่ประมาณนี้เลยนะครับธรรมดาเดี๋ยวเราลองกดธรรมดาสิธรรมดามันจะแตกต่างยังไงนะครับผมนี่โอเคธรรมดาเนี่ยมันจะได้ของแค่ชิ้นเดียวนะครับผมแต่ถ้าโบนัสนะครับมันจะบวกในส่วนของของรางวัลทางด้านตรงนี้ด้วยนะครับเนาะใครที่อยากเล่นนะครับแล้วอยากจัดนะครับอย่าลืมมาจัดกันได้เลยนะครับสำหรับร้านค้าซูเปอร์แฟนตาซีนั่นเองนะครับผมเนาะ อีกหนึ่งกิจกรรมครับสำหรับปาร์ตี้นะครับกับแม่มดสาวนะครับผมสำหรับรางวัลใหญ่นะครับผมเป็นนี่เลยนะครับผม skin เคลียวแล้วก็ในส่วนของ ice wall นะครับผมแล้วก็ในส่วนของ skin รถจิ๊บแล้วก็ของนะครับผมน่าจะเป็นกล่องดวงใจนะครับผมแล้วก็กระเป๋านะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันสักหนึ่งครั้งแล้วกันเนาะมา1ครั้งธรรมดา29เพชรครับดูความแตกต่างกันสักนิดหนึ่งนะครับว่ามันแตกต่างยังไงนะครับผมเนาะโอเคกด1ครั้งไปครับกดยืนยันครับ29เพชรโอ้โห ออกมาในส่วนของอะไรเนี่ยร่มนะครับผมต่อไป129เพชรครับมาดูซิโอ้โห ออกมาเป็นกางเกงแก๊งเฉยเลยทุกคนโอเคไม่เป็นไรกดต่อครับดูซิมันจะมาหรือไม่มาว้าวได้ในส่วนของพายุหิมะนะครับผมนี่อันนี้ก็เป็นในส่วนหนึ่งนะครับสำหรับกิจกรรมปาร์ตี้กับแม่มดสาวนะครับใครอยากได้ skin เคียวนะครับผมสามารถมาได้เลยแต่ถ้าอยากได้แบบชัวร์ๆนะครับนี่เห็นไหม5ครั้งพิเศษนะครับรับไปเลยในส่วนของ skin เคียวนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคจบไปนะครับผมแต่อีกหนึ่งอย่างนะครับผมสำหรับ Lucky Royale ใหม่นะครับนี่เลยสำหรับแฟชั่น Diamond Royale ใหม่เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะครับเหลืออีก3วันนะครับสำหรับโกโรยันนะครับใครที่อยากรู้นะครับว่าเป็นแฟชั่นตัวไหนนะครับที่จะเข้ามา สามารถไปดูได้ที่ตัว i แล้วก็ท้ายคลิปแล้วกันเนาะพี่จะทิ้งไว้ให้ดูนะครับพี่ได้ spoil เป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละสำหรับแฟชั่นใหม่ที่จะเข้ามาในส่วนของ Gold Royal นะครับเนาะในส่วนของ Diamond Royal เดี๋ยวเราจะมาลองจัดด้วยบัตรฟรีที่พี่มีกันบ้างนะครับ72 ใบนะครับผมมากดไปครับ10 ใบแรกครับจังหวะนี้มาลุ้นกันครับดูซิจะออกไม่ออกครับทุกคนกดข้ามไปครับมาโอ้โหซ้ำกันแบบยาวๆครับไม่เป็นไรครับ10 ใบครั้งที่2ครับจัดกันไปแบบยาวๆครับทุกคน กดข้ามไป มายังไม่มานะครับผมได้ในส่วนของเศษผนึกคริสตัลมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนี้ดวงของพี่นี่ครับอยู่แค่1ดาวเท่านั้นนะครับ10 ใบครั้งที่3เลยดีกว่าครับเพื่อการไม่เสียเวลาครับไม่มีของสีทองครับกดข้ามไปครับจังหวะนี้โอ้โห30 ใบแล้วยังไม่ออกนะครับผมมา10 ใบครั้งที่4ครับกดไปครับทุกคนมาดูซิจะออกหรือไม่ออกมีของทองนะครับทุกคนมาดูกันครับลุ้นกันไปครับดูซิว่าจะได้อะไรครับทุกคนสำหรับของทองโอ้โหเศษผนึกคริสตัลอีกแล้วนะครับผม4ใบครั้งที่5นะครับผมมาตอนนี้นะครับดวงพี่อยู่ที่2ดาวแล้วนะครับโอ้โหของทองออกอีกแล้วนะครับทุกคนโอ้โหออกมาเป็นแว่นนะครับผม ไม่ <laughs> เป็นไรครับกดข้ามไปยังไม่มานะครับผม10ใบครั้งที่6ครับ10ใบครั้งที่6ดูซิจะมาหรือไม่มานะครับผมกดข้ามไปมายังไม่มานะครับผมโอ้โหเดี๋ยวขออนุญาตรับของรางวัลพิเศษก่อนนะครับผมเนาะตอนนี้ก็เหลือบัตรฟรีอยู่ประมาณ15ใบด้วยกันครับ10ใบครั้งที่7ครับทุกคนมารอรุ้นไปด้วยกันครับว่าจะได้หรือไม่ได้นะครับผมมา ลุ้นจนเยี่ยวเหนียวเลยนะครับทุกคน <laughs> มาอันท้ายโอ้โหอีก5ใบสุดท้ายครับเราจะกดแบบลีๆไปเลยครับทุกคนยังไม่ออกนะครับผมนี่ตอนนี้ดวงอยู่2ดาวแล้วนะครับผมโอ้โหยังไม่ออกใบที่3ยังไม่ออกนะครับผมใบที่4ครับ ยังไม่มานะครับใบสุดท้ายครับกดไปครับ โอ้โหยเจ้ ออกโคตรยากเลยนะครับผมสำหรับแฟชั่นใหม่นี้ครับผม <laughs> สรุปวันนี้คือเกลือจริงๆเลยนะครับผมเนาะเอาเลยครับผมสำหรับอัปเดตกิจกรรมที่พี่มีในวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับถ้าใครชื่นชอบเหมือนเดิมอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด subscribe ไว้พี่ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองและก็เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบาย